สวัสดีค่ะนะคะ แนวทางนะคะ สูตรหวยลาวนะคะ ของพ่อเฮงเซียนเป๋นะคะ เด่นวิ่งบนล่างสูตรหลักสิบหลักหน่วยนะคะ เราก็มาดูแนวทางกันต่องวดนะคะ ค่ะ ตามต่อนะคะ แนวทางนะคะ สูตรหวยลาวนะคะ พ่อเฮงเอาคือว่ามีวันที่นะคะ วันที่หาย วันที่สิบห้านะคะ วันที่สิบห้านะคะ หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยก็มีหนึ่งมีสี่มีเก้ามีหกนะคะ ส่วนหลักสิบมีสองตัวนะคะ มีสามกับห้ามีห้าและสาม สามกับห้านะคะสามห้าห้าสามบ่แล้วก็มาดูของเซียนปีกันนะคะเซียนปีให้แนวทางมาแล้วดินะคะเด็กเด่นเด็กบนเด็กล่างพันหัวเนี่ยของเซียนปีนะคะ ให้เด่นล่างเจ็ดนะคะ เด่นบนหนึ่งนะคะมันก็ให้หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะคะผลออกก็คือสามหนึ่งนะคะ ของเซียนปีเข้าตัวกลับนะคะของพ่อเฮงของพ่อเฮงหลักหน่วยหนึ่งนะคะ เด่นหลักสิบแปดนะคะและหลักหน่วย สูตรของพ่อเฮงหลักๆนะคะท่านผู้ชมเป็นสูตรหลักหน่วยนะคะที่ว่าคือหลายตัวนะคะ ก็คือ จะคัดออกแค่สองหกตัวนะคะท่านผู้ชมก็พิจารณานะคะ ว่าสูตรหลักหน่วยหลักสิบของพ่อเฮงเป็นหลักนะคะบางเครือของพ่อใหญ่เนี่ยเราก็จะบอกเข่านะจะเป็นแปดเจ็ดเนาะออกผลที่ออกเป็นแปดนะคะประกาศใส่ขออนุญาตใส่ประกาศสีน้ำเงินก่อนสีแดงก็หมดนะคะโอ้ยหมดอีกแล้วเอาเขียนห่างจะแบบห้าหกกาเบอร์ทูบอกแล้วบ้าง เด่นห้า ซื้อปากกามาแล้ว นะคะเด่นห้ากับเด่นสามนะคะ ของพวกที่นี้เปลี่ยนนะคะบวกบวกบวกลงมาข้างล่างจนสุดเนี่ยก็เป็นเลขดินได้นะคะ อ่านะคะก็ หลักหน่วยหนึ่งนะคะหลักหน่วยสี่หลักหน่วยเก้าและหลักหน่วยหกนะคะมีห้าหนึ่งห้าสี่ห้าเก้าห้าหกสามหนึ่งสามสี่สามเก้าสามหกนะคะเด่นห้าและสาม อ่ะ ราคานี้เป็นสูตรหลักหน่วยนะคะของพ่อเฮงนะคะพิจารณานะคะของเส้นเปนะคะ เส้นเปงวันนี้ให้เป็นแปลกเลย เด่นล่างเส้นเหล่างศูนย์ บนเจ็ดนะคะ ประกาศผู้บัตถุอันนั้นนะคะ ชกชน ล่างศูนย์นะคะบนเจ็ด ฉันตัวใหญ่ๆหลวเนาะสามโอ้ศูนย์สามนะคะ ศูนย์แปดนะคะ เมื่อนี้นะคะเซียนพันมักเลขศูนย์นะคะ อ่าเซียนว่าเด่นศูนย์ นะคะเด่นศูนย์ล่างนะคะ บนเจ็ดก็มีศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดแปดเด่นสุดๆมีเจ็ดแปดนะคะ เจ็ดสามและศูนย์สาม นะเซียนไหมานะคะชื่นชอบนะคะของเซียนเส้นปีนะคะก็พิจารณานะคะก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านนะคะเหมือนเดิมเด่นบนเด่นล่างของเซียนเปีเขาตลอดนะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะยิงปังๆนะคะจะไปล่อเบิงใส่กับเซียนใบนะคะว่าเซียนใบได้ตัวไหนนะคะสวัสดีค่ะนะคะ เอาข้างบนบันที วันศุกร์นะคะ